พระเจ้าได้ตัดสินใจส่วนของพระองค์เรียบร้อยแล้วไหนทุกคนพูดสิครับพระเจ้าตัดสินใจแล้ว ทำส่วนของพระองค์แล้ว พระองค์ตัดสินใจแล้วว่าพระองค์อยากให้เรามีประสบการณ์กับสิ่งที่ดีที่สุดที่มาจากพระองค์ในชีวิตของเราเพราะพระองค์รักเราพระองค์เป็นพระบิดาของพระองค์ของพวกเรา พระคัมภีร์บอกว่าถ้าพระองค์ไม่หวงแหนพระเยซูพระบุตรของพระองค์ที่จะส่งพระองค์ลงมาตายบนไม้กางเขนมากสักเท่าใดที่พระองค์อยากจะประทานสิ่งดีอื่นๆให้แก่เรานึกดูนะครับพ่อของเราในสวรรค์ไม่หวงแหนพระเยซูยอมให้ตายให้เราอ่ะโอ้โห แล้วพระเจ้าจะไม่ให้สิ่งดีอื่นเหรอแน่นอนให้แน่ๆเพราะยังไม่หวงแหนลูกเลยอ่ะพระเยซูตายให้แก่เราพระองค์ก็จะไม่หวงแหนสิ่งดีอื่นๆให้แก่เราพระองค์ได้ตัดสินใจผูกพันตัวเรียบร้อยแล้วว่าพระองค์จะให้เกียรติเราดูแลเราให้สิ่งที่ดีที่สุดพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อพระเจ้าสัตย์ซื่อต่อพระคำของพระองค์ต่อพระสัญญาของพระองค์ และพระองค์จะทำพระสัญญาของพระองค์ให้สำเร็จแต่เราต้องทำส่วนของเราในพันธสัญญานั้นก็คือเราตัดสินใจเด็ดขาดผูกพันตัวไม่เลิกไม่ลาฉันจะไปอย่างเงี้ยกับพระเจ้าฉันไม่ยอมเลิก ฉันภาษาอังกฤษบอกว่า unwavering commitment or unwavering determination unwavering แปลว่า ไม่ถูกพัดซ้ายขวาไปมาฉันไปของฉันอย่างเงี้ย ฉันตัดสินใจเลือกทางของพระเจ้ามนุษย์หน้าไหนก็มาหยุดฉันไม่ได้นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำส่วนของเรา ที่เราจะรับสิ่งที่ดีที่สุดจากพระเจ้า